สวัสดีค่ะ BNK48 ค่ะ ปีใหม่ปีนี้นะคะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงค่ะ แล้วก็มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ
ค่ะใครเดินทางไปไหนนะคะ ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยแคล้วคลาดนะคะ
เฮงๆรวยๆค่ะ
แล้วก็ขอให้ปีต่อไปของทุกคนนะคะ เป็นปีที่ดีเลยค่ะ
ค่ะก็ขอฝากพวกเรา BNK48 ด้วยนะคะ
Happy New Year
พวกเรา DEPT นะครับผมก็สวัสดีปีใหม่ทุกคนนะครับ
ปี 2025 ก็ขอให้ทุกคนคิดอะไรขอให้ได้ดังที่ใจหวังนะครับผมเงินทองไหลมาเทมาสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผมแล้วก็อยู่กับพวกเราแล้วก็ลุยกันต่อนะครับผมทั้ง DEPT แล้วก็ทั้ง Spacebar ครับผม
ไปเจอกันครับ
สวัสดีค่ะ พวกเรา
MidnightCereal ครับก็อยากสวัสดีปีใหม่นะครับกับแฟนๆชาว Spacebar VIBE และแฟนๆของ MidnightCereal ทุกคนนะครับอยากให้สุขภาพแข็งแรงกันนะในปีหน้าที่จะถึงนี้เจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความปรารถนานะครับแล้วก็ขอให้มีความสุขกับการฟังเพลงของพวกเราไปเรื่อยๆนะครับสวัสดีปีใหม่ครับ Happy New Year
สวัสดีชาว Spacebar VIBE ทุกคนนะครับ ผม Patrickananda นะฮะ ปีใหม่อย่างนี้นะครับผมก็อยากให้ทุกคนเที่ยวอย่างปลอดภัยแล้วก็มีสตินะครับ จะได้เจอกันอย่าง happy นะครับในปีหน้านะครับผมก็ขอให้ทุกคนเดินทางปลอดภัยนะครับ แล้วก็มีความสุขมากๆในปีใหม่นี้นะครับ ไว้เจอกันครับผม
พวกเรา CGM48 สวัสดีเจ้า
ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุข สุขภาพแข็งแรงคิดสิ่งใดสมปรารถนานะคะ แล้วก็ไม่มีเรื่องมาทำให้เครียดเลย แล้วก็อยู่กับพวกเราไปอีกหลาย ๆ ปีเลยนะคะ
สวัสดีปีใหม่เจ้า
สวัสดีครับพวกเรา Loser Pop นะครับผมก็สวัสดีปีใหม่ Happy New Year นะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับ พบเจอแต่เรื่องดีๆในชีวิตนะครับ แข็งแรงนะครับ แล้วก็สมหวังกับทุกสิ่งที่ปรารถนานะครับ ใครชอบเสียงทายหรืออะไรก็ขอให้โดนใจนะครับผม Happy New Year ครับ
สวัสดีปีใหม่นะคะ ชาว Spacebar VIBE และพีชี่ทุกคน พวกเรา PEACHYOU ค่ะ
ปีใหม่นี้ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทอง อยู่กับพวกเรา PEACHYOU ไปนานๆเลยนะคะ ไว้เจอกันค่ะ
บ๊ายบาย Happy New Year ครับ
สวัสดีค่ะ พวกเราศิลปินจากค่าย 19 ปีนี้นะคะ ก็ขอให้เป็นปีใหม่ที่ดีของชาว Spacebar VIBE ทุกคนเลยนะคะ ขอให้คิดสิ่งใดก็สมปรารถนาทุกประการค่ะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง โชคดีปังๆ ตลอดปีตลอดไปเลยนะคะ Happy New Year ค่ะ
สวัสดี สวัสดีปีใหม่ ปีใหม่นี้ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ มีแต่รอยยิ้มและเสียงหัวเราะตลอดทั้งปีเลยค่ะ ใครที่กำลังจะเดินทางกลับบ้านก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะคะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ We are Queen Kara ค่ะ พวกเราคาร่านะคะ ก็ขอสวัสดีปีใหม่ Happy New Year 2025 นะคะ กับชาว Spacebar VIBE ทุกคนนะคะ ยังไงก็ปีใหม่แล้วนะคะ ขอให้ทุกคนเนี่ยมีจิตใจที่สะอาดแจ่มใสค่ะสดใส แล้วก็ขอให้ใครที่จะเดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยแล้วก็มีความสุขมากๆในปีนี้นะคะ ยังไงก็ขอให้ทุกคนติดตามพวกเราคาร่าแบบนี้ไปนานๆนะคะ ยังไงก็ Happy New Year ค่ะ
Happy New Year ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชาว Spacebar VIBE นะคะ Silvy SILVY นะคะ วันนี้ก็อยากจะมาขออวยพร Happy New Year ให้กับทุกๆคนนะคะ ขอให้ปังเป๊ะสวยวันสวยคืนค่ะ
สวัสดีปีใหม่ชาว Spacebar VIBE ทุกท่านนะครับที่ได้ดูคลิปนี้นะครับ ขอให้เป็นปีใหม่ที่ดีสำหรับทุกคนนะครับ ใช้ชีวิตอย่างมีสตินะครับผมไว้เจอกันครับ
สวัสดีค่ะดีนานะคะ ก็ขอให้ปีนี้ทุกคนมีความสุข แล้วก็สุขภาพแข็งแรงแล้วก็เจอแต่เรื่องที่ดีนะคะ Happy New Year และ明けましておめでとうございます
สวัสดีครับผม
พวกเราจากภาพยนตร์เรื่อง
ผู้บ่าวนิกา
นิกาครับผม ในวาระดีทีขึ้นปีใหม่นี้นะครับผมก็ขอให้พี่น้องทุกคนทุกท่านนะครับผมจงพบแต่ความสุขความเจริญนะครับผมความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเด้อพี่น้องเด้อให้พี่น้องมีสตังค์ใส่เต็มถุงอาญะต้อนรับปีใหม่ทุกคนทุกคนด้วยครับเด้อ
อยากจะบอกว่าปีนี้เรื่องอะไรที่มันผ่านมาก็อยากจะให้สิ่งที่ดีเราก็ส่งต่อไปปีหน้า สิ่งที่ไม่ดีเราก็ทิ้งไปในปีนี้เริ่มต้นใหม่ในปีหน้านะครับทุกคนครับ
สุขเสมอมันเสมอมันเครือเก่าครับพี่น้องครับผมความเจ็บอย่าให้ได้ความไข่อย่าให้มีครับพี่น้องครับสุขเสมอสุขขีดีมันปีใหม่ไทยครับผมขอบพระคุณหลายๆครับอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันเด้อพี่น้องครับ
สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่ครับสวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีครับชาว Spacebar VIBE นะครับผมแล้วก็แฟนคลับของโจโล่งนะครับผมปีใหม่นี้ขับรถไปไหนมาไหนนะครับขับรถดีๆนะครับไปฉลองที่ไหนก็อย่าไปที่คนเยอะไปเดี๋ยวหายใจไม่ออกไปที่ที่ใช่ที่มีความสุขกับคนที่เรารักนี่คือสิ่งที่สุดยอดแล้ว ขอให้ได้พรความสำเร็จในทุกๆอย่างเริ่มต้นชีวิตใหม่กับสิ่งดีๆขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับในวันปีใหม่แล้วก็ Merry Christmas